สวัสดีค่ะทุกๆทท่านอ้าวเราพร้อมละพร้อมที่จะเทพื้นแล้วนะคะ ขณะนี้คนงานเราก็ เข็นปูนมาเทพื้นห้องน้ำก่อนนะคะ เราก็จะเก็บรายละเอียดไปทุกช็อตทุกขั้นตอนนะคะ โดยช่างผู้ชำนาญงาน คนงานก็ฝีมือคุณภาพทุกๆท่านเลย นี่นายช่างหญิงเรานะ เข้มแข็งมากเลย แดดก็ไม่กลัว
กลัวแต่ไม่เสร็จ
กลัวแต่งานเสร็จไม่ทัน รู้สึกว่าจะหลังใหญ่มากเลย ดูคานดูคานจะดูคาน คานอลังการมากเลย ปูนนี้ก็สั่งมาจากมุกดาหารนะคะ ปูนนก วันนี้คนงานเราเพียบเลย แมคโครก็ทำงานทั้งวันไม่มีหยุดวันนี้ แดดก็ไม่กลัว เพราะว่างานเราจะต้องออกมาดีที่สุด เก็บรายละเอียดให้ได้ทุกขั้นตอนทุกช็อตเลยนะคะ อ้าวมาอีกเที่ยวแล้ว รถดำเล็ก วันนี้ก็เทพื้นไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราก็จะมีการตีแบบเสาแล้วก็จะเทเสา แล้วค่อยมาติดตามกันอีกนะคะวันใหม่นานวันใหม่ วันนี้ก็คงจะได้แค่เทพื้นนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้วนะฮะวันนี้ผักกาดจะพามาดูความคืบหน้าของบ้านหลังน้อยของเรานะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับตอนนี้อ่ะว่าถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าของบ้านหลังเล็กๆของเรานะว่าถึงไหนดูจากตรงนี้โอ้โหเสาค่อนข้างที่จะหลายต้นทีเดียวนะฮะตอนนี้ความคืบหน้าของเราถึงไหนแล้วนะฮะเราเทพื้น นะคะคานพื้นเสร็จแล้วตอนนี้กำลังประกอบเสาอยู่นะฮะประกอบเสา ค่อนข้างหลายต้นเลยนี่คือบ้านหลังเล็กๆของเราในส่วนตรงนี้จะเป็นห้องโถง ห้องโถงนะคะเวลา เพื่อนๆมาเนาะก็จะได้มาใช้บริเวณพื้นที่เป็น กิจกรรมสำหรับเพื่อนๆของเรา นะฮะกิจกรรมสำหรับครอบครัวในบ้านนะฮะ ค่อนข้าง ใช้เสาหลายต้นเลยทีเดียวบริเวณโซนตรงนี้เดี๋ยวเราหันมาดูทาง นี่นะคะจะเป็นบริเวณห้องนอน ห้องนอนของเรานะคะบริเวณตรงนี้ ห้องนอนนี้ก็เสาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต้นเหมือนกันนะฮะ ค่อนข้างใช้เสาเยอะทีเดียว ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นทรงยังไงนะฮะ ลุ้นๆอยู่นะฮะ เจ้าของก็ลุ้นเหมือนกันนะฮะ แต่ใช้เสาค่อนข้างเยอะนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรพลาด น่าจะได้เข้ามาเทเสานะฮะ เทเสาที่บ้านของเรานะฮะ บ้านหลังเล็กๆเรือนน้อยของเรา นี่อันนี้มองออกไปทางหน้าบ้าน บ้านของเราจะอยู่ตรงสี่แยกพอดีนะฮะ ตรงหัวมุมสี่แยก บริเวณตรงนี้นะฮะ เป็นห้องโถงใหญ่เลย อ่า เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ